ยอดเสาวรสจ้ะ ลองเบิ่ง โอ้ โอ้ย โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อน โอ้ กระซิบกระซาบพี่สัง
นึ่งปลาให้กินได้แม่ใหญ่
นึ่งปลา
เออ
ผู้ข่อยเอาปลามาแต่สิได้พ่อใหญ่
ไปซีดเบ็ดเอาแม่ใหญ่
ไปซีดเบ็ด
เออ
โอ้
เอา นึ่งแซ่บๆ เด้อ เอาคือมื้อนั้นเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เออ ป๊าด คักเนาะ
ของแท้เด้
เออ เออ เออ
หากินหมานมื้อนี้
ไปเอาใบตองมาให้ข่อยแล้วไปทางหลังน่ะพ่อใหญ่
ใกล้ๆ นี่เจ้าก็บ่เอาเองเนาะ
ข้าหม้อข้าวอยู่ ไปเอาให้แน่พ่อใหญ่
ได้ ได้
ไม้กัดพร้อมเด้อ
ฮะ
ไม้ขัดหมกพร้อม
โอ้ ไม้ขัดหมกว่ะเออ
เออ
ได้ ถ่าจักคราว
เออ ถ่าอยู่แล้วแหละพ่อใหญ่ เอาแข้วแหนเอาเลยหวะ
เอาแม่ใหญ่ได้แล้ว
เอาซะ บ่มี ถือไปไว้ให้ข่อยแหน่ ถือไปไว้ทางในพุ้นเด้อ
แม่ใหญ่ใส่ตลอดเลย
ซอยหัวไชไคให้ข่อยเด้อพ่อใหญ่
ซอยหัวไชไค
เออ
โอ้
เดี๋ยวซอยเขาสิไปเฮ็ดต่อดอก
เจ้าถ่านึ่งอย่างเดียวเนาะเจ้า
แม่นพ่อใหญ่
ได้ ได้
แกงหน่อไม้ให้เบิ่งหน่อยเด้อ เอาหมกละสองถุง แบบ มีหยังพ่อใหญ่
หวดเจ้าบ่แม่ใหญ่
หวด เออหวดในตำนาน
ตำก็ตำโพดจนขาดเบิดแล้ว
<laughs> เอาหมกหนึ่งเราลงไป มื้อนี้ได้สามหมก ผัก ปกหน้ามัน นึ่งแบบอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ย อันนี้ใบมัน5 นาทีเด้อค่ะพี่น้องกินได้จ้า ผงชูรส ใบชะยา คะน้ามาเลย์ ยอดเสาวรสจ้า ลองเบิ่ง เห็นเพิ่นกิน ทันละเคยกินอยู่ ไปค่ะ ไปนึ่งบัดนี้ เอาใบตองโปกไว้ให้มันหมเนาะ ไปนึ่งได้บัดนี้ ไป โอ้ ร้อนร้อน ร้อนร้อน โอ้ น่ากินมาก เรียบร้อยพ่อใหญ่ เป็นไดเป็นตาแซ่บ้บ่
โอ เป็นตาแซ่บแท้แม่ใหญ่
ควันตุ่
ลองซิมเบิ่งตู้แม่ใหญ่เจ้า
ๆ ชิมน้ำมันก่อนเด้อ ข้าวฮ้อนๆ คือสิแซ่บพ่อใหญ่
แซ่บบักคัก
แซ่บ
ไปไปไปกินไปกิน โอ้
หิวหิว
หิวแล้วข่อยนะแม่ใหญ่ อ้า ผักก็เป็นตาแซ่บเนาะแม่ใหญ่เนาะ
แม่นพ่อใหญ่ ไปไล่งัวก่อนเด้อ
ฮะ
ไปไล่งัวก่อน
โอ้